ลักข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะ อีกประเด็นปัญหาหนึ่งที่รัฐบาลกำลังเผชิญนั่นก็คือ การที่ถูกโจมตีเกี่ยวกับการจะเข้าร่วมโครงการศึกษาการก่อตัวของเมฆที่มีผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือ Southeast Asia Composition Cloud Climate Coupling Regional Study นะคะหรือ SEACRS นะคะในประเทศไทย โดยการมาใช้พื้นที่บริเวณสนามบินอู่ตะเภาเป็นฐานการวิจัย ก็ปรากฏว่าทางที่ประชุมครม.นั้น ได้เห็นชอบให้นำเรื่องนี้เข้าหารือในรัฐสภาตามมาตรา 179 แล้วนะคะ ทั้งนี้ที่จริงแล้วในการนำเข้าไปหารือกับทาง คณะกรรมการกฤษฎีกานะคะก็ได้เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานายอัชชาพรจารุจินดานั้นที่จริงได้ตรวจวินิจฉัยแล้วเห็นว่าเรื่องดังกล่าวไม่เข้าข่ายรัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 2 เพราะว่าการจะเข้าข่ายมาตรา 190 วรรค 2 ได้นั้น จะต้องเข้าตามเงื่อนไข 4 ข้อก็คือมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขต หรือว่าต้องเป็นไปตามหนังสือสนธิสัญญากระทบความมั่นคงแห่งรัฐ มีผลผูกพันการค้าการลงทุนระหว่างประเทศแต่กรณีของนาซานั้นพิจารณาแล้วก็ไม่เข้าข่าย 4 ข้อ จึงไม่สามารถเสนอเข้าที่ประชุมรัฐสภาตามมาตรา รัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 2 ได้อันนี้ก็ทางกฤษฎีกาได้ ชี้แจงยืนยันออกมาตามนี้นะคะแต่ทางครม.เองนั้นได้มีมติที่จะ นำเข้าสู่รัฐสภาเพื่อให้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวาง ประเด็นนี้ก็คงจะทำให้เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าปัญหาวิกฤตการเมืองไทยที่ยังคงอยู่ในสภาพที่ทำให้การดำเนินการของรัฐบาลเพื่อให้บรรลุนโยบายต่างๆตามที่ได้ชี้แจงแถลงไว้นะคะตอนเข้ามารับตำแหน่งนั้นค่อนข้างจะชะงักงันทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อ เปิดทางให้มีการตั้งสสรในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ นั่นก็คือวาระที่ 3 ของมาตรา 291 นั้นก็ชะงักไปแล้วนะคะหรือว่าการนำพรบพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติเข้าสู่สภาซึ่งมีถึงทั้งหมดถึง 4 ร่างด้วยกันนั้นก็ ไม่สามารถจะนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาได้ ส่วนครั้งนี้นั้น แม้ทางกฤษฎีกาจะยืนยันว่าสามารถที่จะดำเนินการได้เพราะว่าไม่เข้าหลักมาตรา 190 ของรัฐธรรมนูญวรรค 2 แต่อย่างใดนะคะแต่ทาง คณะรัฐมนตรีก็มีความเห็นว่าควรที่จะนำไปสู่การ พิจารณาอภิปรายในรัฐสภา ขณะที่ทางนักวิทยาศาสตร์นะคะถึง3สถาบันนั้นค่อนข้างจะมีความเห็นไปในทางที่สนับสนุนที่ให้ประเทศไทยนะคะเข้าร่วมในโครงการนี้นะคะกับทางนาซานะคะอย่างเช่นรองศาสตราจารย์ดร.เสริมจันฉายภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะซึ่งได้มีประสบการณ์วิจัยละอองลอยมากว่า10 ปีนะคะได้ประสานงานกับองค์การ บริหารการบินอวกาศสหรัฐหรือนาซานะคะในการศึกษาชั้นบรรยากาศมาหลายครั้งก็ยืนยันนะคะว่าจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศในการศึกษาสภาพฝุ่นละอองในอากาศ เนื่องจากละอองลอยหรือฝุ่นละอองนั้นมีผลกระทบทางบรรยากาศต่อภูมิอากาศโลกเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นก็มักจะมีฝุ่น ควันนะคะของจากการเผาประเภทต่างๆอยู่ด้วยนะคะ ทางดร.เสริมนะคะบอกว่าการวิจัยประเภทนี้นะคะไม่สามารถทำได้นะโดยประเทศไทยนั้นเพราะว่าเนื่องจากต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแล้วก็การขึ้นบินแต่ละครั้งนั้นใช้งบประมาณมากถึง45ล้านบาทรวมทั้งยังต้องมีการใช้อุปกรณ์ที่มีราคาสูงนะคะเพราะฉะนั้นดึงมองว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์กับประเทศนะคะแล้วก็มีความโปร่งใสที่สามารถตรวจสอบได้ด้านดร.นริศราทองบุญชูจากภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ลาดกระบังนะคะมหาวิทยาลัยนะคะ ผู้มีประสบการณ์ร่วมกับ ทางนาซาในการเก็บชั้นตัวอย่างชั้นบรรยากาศในปี 2544 และ 2548 นะคะก็ได้มองว่า เรื่องของฝุ่นละอองนั้นมีผลกระทบต่อภัยแล้งและน้ำท่วมนะคะหากไม่มีการศึกษาก็จะทำให้มีผลกระทบ เสียหายรุนแรงนะคะจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับ อาจารย์ บุษราสิริธนะนะคะอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้แสดงความเห็นนะคะว่านาซานั้นต้องเข้ามาศึกษาในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่มีมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมในการตรวจฝุ่นควันที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะแล้วก็ การคาดการณ์เกี่ยวกับก๊าซเรือนกระจกก็จะตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะเนื่องจากในภูมิภาคเอเชียนั้นมีฝุ่นละอองอยู่หลายประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นละอองเกลือที่เกิดจากทะเลละอองที่เกิดจากทรายละอองที่เกิดจากการเผาไหม้นะคะ เป็นต้นนะคะซึ่งมีอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือดร.อานนท์สนิทวงศ์ ณ อยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ได้กล่าวว่าประเทศไทยยังไม่สามารถเก็บข้อมูลในลักษณะนี้ได้แล้วก็ไม่มีเครื่องมือที่มีศักยภาพเพียงพอ ก็เป็นโอกาสนะคะสำหรับนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนั้นก็คงอยากจะ มีโอกาสที่จะได้ทำงานวิจัยที่มีงบประมาณต้องใช้ทุนในการ ศึกษาวิจัยสูงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากการเมืองของเรานั้นก็ดูเหมือนว่ามันไม่นิ่งนะคะแล้วทำให้ ทุกๆอย่างนั้นผันเข้าสู่วงจรของการขัดแย้งทางการเมือง ถ้าเราได้ติดตามความเคลื่อนไหวในการพัฒนาทางเทคโนโลยีในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาหลังจากมีการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 นะคะก็คงจะเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นกรณีของ 3G นะคะหรือว่าจะเป็นการ ความร่วมมือต่างๆกับต่างประเทศนั้นล้วนชะงักงันนะคะจากผลของมาตรา 190 ตามรัฐธรรมนูญ 2550 นี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกรณีที่มี ความพยายามที่จะนำปราสาทพระวิหารนั้นเข้าสู่เป็นมรดกโลกนะคะเพื่อให้มีการพัฒนาพื้นที่สำหรับการท่องเที่ยวร่วมกันระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ก็ชะงักงันเช่นกันนะคะเพราะมาตรา 190 ของรัฐธรรมนูญ แน่นอนว่าเป็นที่ชัดเจนว่าหากไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะไม่ว่าจะเป็นการความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านใดๆรวมถึงพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อจะแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมและอีกหลายปัญหาของสภาพแวดล้อมภูมิอากาศนะที่และทรัพยากรต่างๆนะคะรวมทั้งเทคโนโลยีการสารสนเทศทุกด้านก็คงจะประสบกับปัญหาและชะงักงันประเทศชาติก็คงจะยากที่จะพัฒนาก้าวหน้าต่อไปนะคะวันนี้ถอดสลักข่าวหมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้าวันนี้ดิฉันสุดา รังพันธ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ